สวัสดีครับผมจ่าโอ พาชมวันนี้มาทักทายทุกคนนะครับและตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านผาบองนะครับผมและสถานที่ตรงนี้คือบ้านหัวหน้ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชบ้านแม่สวยอูนะครับผมหรือหัวหน้าณัฐชัยห้องสอนรักหรือชื่อเล่นหัวหน้าโก้นั่นเองนะครับผมซึ่งบ้านหัวหน้าโก้นะครับผมมีบรรยากาศธรรมชาติที่อยู่ท่ามกลางภูเขานะครับผมนี่ทุกคนดูฉากหลังสวยงามมากนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นพื้นที่บ้านปลายในชีวิตของผมที่ใฝ่ฝันอยากจะมีนะครับผมเพราะรายล้อมด้วยภูเขาธรรมชาติอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผมและบ้านผาบ่องแห่งนี้นะครับผมระยะทางห่างจากบ้านห้วยเสือเฒ่าที่ผมอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนะครับผมใช้เวลาในการขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่นี่ก็เกือบชั่วโมงนะครับผมเป็นการมาครั้งแรกของผมและวันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของธรรมชาติบริเวณรอบๆบ้านของหัวหน้าโก้กันนะครับผมพร้อมแล้วตามมากันเลยครับป่าทุกคนนี่ครับก็จะเต็มไปด้วยพืชดอกไม้ประดับนะครับผมตัวทุกคนมาดูนี่ครับมาดูนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าฤาษีผสมนะครับผมนี่นะครับเป็นพืชฤาษีผสมเป็นไม้ประดับนะครับผมนี่ครับเป็นขยายเป็นการขยายพันธุ์แบบล้มลุกนะครับผมอันนี้นะครับผมการขยายพันธุ์ของเขานะครับผมไอ้ต้นนี้นะครับมีราคานะครับผมตกก้าละสิบบาทนะครับผมทุกคนนี่นะครับ ผมก็เพิ่งมาเคยเห็นครั้งแรกสวยงามมากนะครับผมจะมีหลายสายพันธุ์นะครับผมฤาษีผสมนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นดอกสายหยุดนะครับผมหรือสวยหยุดนะครับผมนี่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นดอกนะครับผมก็จะเห็นเล็กๆนะครับผมเป็นช่อเล็กๆนะครับผมดอกก็จะเป็นลักษณะสีเขียวผสมสีเหลืองนะครับผมนี่ครับดอกสายหยุดนะครับผมทุกคนไปตามมาครับโอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นี่ครับก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับนี่ต้นเตี้ยเล็กๆนะครับสวยงามมากนะครับผมแล้วก็ใกล้ๆต้นมะพร้าวก็มีต้นแลบคุดทุกคนนี่ครับสีขาวสีเขียวนะครับผมคือต้นแลบคุดนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นดอกโกสนนะครับนี่ครับโกสนนะครับต้นน้อยๆนี่ก็จะเป็นต้นตาขบนะครับผมหรือมะขบสีแดงๆลูกหวานๆที่นกจะชอบกินทุกคนตามมาครับตามมาครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกระเพราสีดำนะครับผมนี่ครับใบกระเพราเมนูผัดกระเพรานะครับนะทุกคนแม่ มีความสวยงามลงตัวนะครับผมนี่ครับทุกคนมาดูนี่ อันนี้ก็เป็นโกสนนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรแต่มีความสวยงามและแปลกตามากทุกคนเคยเห็นไหมครับ นี่ครับ ใบจะแอบคล้ายๆกับต้นแลบคุดเมื่อกี้นะครับผมทุกคนแต่มีความเหลืองนะครับผมนี่ครับโกสนนะครับผมนี่ก็จะเป็นโกสนอีกสายพันธุ์หนึ่งนี่ก็เป็นโกสนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับทุกคนนี่ครับมีความแตกต่างสวยงามนะครับผมทุกคนนี่ครับ ส่วนต้นตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นต้นหมากผู้หมากเมียนะครับผมนี่นะครับหมากผู้หมากเมียแต่ไม่มีผลเหมือนหมากที่เอามากินนะครับทุกคนนี่ครับนี่จะเป็นหมากผู้หมากเมียนะครับผมขยายพันธุ์ได้ดีมากทุกคนนี่ครับ ก็จะเต็มไปด้วยหมากผู้หมากเมียนะครับผมตรงนี้นะครับผมเพราะสีมีความโดดเด่นและสวยงามนะครับผมใครมาเห็นก็ต้องสะดุดตานะครับผมสีเหลืองสีแดงสีเขียวผสมผสานกันดูมีความสวยงามของธรรมชาติสีสันสวยมากจริงๆทุกคนตามมาครับ ยังไม่จบแค่นี้ผมจะพาทุกคนไปชมธรรมชาติ ข้างด้านข้างนี้ใกล้ๆกันต่อทุกคนตามมาครับตามมาครับ ตามมาครับ บอกเลยทุกคนร่มรื่นจริงๆนะครับผมผมชอบมากและเวลานี้เป็นช่วงบรรยากาศของเวลาตอนเย็นนะครับผมอากาศดีมากๆทุกคนไปตามมาตามมาครับตามมาโอเคครับโอเคครับตามมาครับแล้วก็ตรงนี้ทุกคนมันจะมีลำห้วยเล็กๆนะครับผมที่อยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะครับผมนี่ครับทุกคนโอ้โห มีความชุ่มชื่นนะครับผมชุ่มชื่นของธรรมชาติทุกคนดูนี่ธรรมชาติแค่ไหนก็จะมี ผักแว่นทุกคนนี่ครับผักแว่นนะครับผมผักแว่นนะครับผมอันก็จะมีผักบุ้งด้วยผักบุ้งนะครับผมซึ่งน้ำแห่งนี้นะครับผมมันมีต้นน้ำที่ไหลมาใกล้ๆนะครับผมใกล้ๆตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูต้นน้ำที่ไหลมาจากตรงนี้นะครับผมว่าไหลมาจากต้นน้ำที่ไหนนะครับผมแล้วก็เราจะไปดูสถานที่แห่งนั้นนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็จะมีใบเตยหอมด้วยทุกคนนี่ครับเตยหอม นี่ครับเตยหอมทุกคนที่เอามาทำขนมนะครับมีความหอมนะครับทุกคนตามมาครับโอ้โหนี่สายน้ำไหลเป็นธรรมชาติมากทุกคนเนี่ย ชุ่มชื่นแค่ไหนทุกคนดูเอาต้นโกสวนมาชำไว้นะครับผม ขึ้นเองสวยงามนะครับผมไม่เหี่ยวเลยสักน้อยนะครับผมทุกคนนี่ครับ น้ำใสมากทุกคนไป ตามมาครับตามมาและตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น พื้นที่ปลูกถั่วลายเสือทุกคนมาดูนี่ครับ มาดูถั่วลายเสือต้นมีความโตอุดมสมบูรณ์เขียวขจีทุกคนนี่ครับมีดอกสีเหลืองด้วยนะครับผมโอ้โหบ้านหัวหน้าโก้นี่คือครบทุกอย่างความเป็นธรรมชาตินะครับผมนี่เป็นถั่วลายเสือนะครับผมซึ่งเป็นถั่วที่สร้างชื่อเสียงให้แม่ฮ่องสอนแล้วก็เป็นที่นิยมมากนะครับผมราคาดีรสชาติอร่อยนะครับถั่วลายเสือนะครับผมตรงนี้นะครับผมโอ้โหตรงนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อยนะครับผมทุกคนรู้จักไหมเมนูแกงอ่อมหรือต้มยำนะครับผมจะนิยมเอาไปใส่นะครับผมผักชีใบเลื่อยนะครับผมจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับผมอารมณ์เดียวแบบจำพวกใบมะกรูดอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้นะครับผม นี่ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับผม <laughs> ทางเดินสามารถเดินได้สะดวกทุกคนร่มรื่นจริงๆทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นกระเจี๊ยบนะครับผมกระเจี๊ยบที่เอาไปกินกับน้ำพริกนะครับผมหรือภาษาเหนือจะเรียกมะเขือมื่นนะครับผมนี่ครับนี่กำลังออกผลสดๆเลยทุกคนนี่ครับกำลังหนุ่มๆเลยทุกคนนี่นะครับ นี่ครับดอกของเขานี่ทุกคนเคยเห็นดอกกระเจี๊ยบไหมครับอาจจะเคยเห็นอยู่เนาะแต่ไม่ค่อยจะเห็นแบบที่มันหุบแล้วทุกคนมาดูนี่ครับทุกคน อ่ามาซูมดูใกล้ๆครับมา เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่ทุกคน นี่ครับ สังเกตดูจะมีมดเกาะตรงดอกด้วยนะครับผมนี่ครับ เป็นที่อยู่อาศัยของมดด้วยนะครับผมแสดงว่าดอกต้องอุดมไปด้วยสารอาหารที่มดชอบทุกคนนะครับนี่ เป็นมดแดงนะครับผมไป ไปชมจุดอื่นกันต่อนี่ครับนี่ก็เป็นต้นที่แก่แล้วของกระเจี๊ยบนะครับทุกคนนี่ครับแกะดูทุกคนเห็นไหม มาซูมดูใกล้ๆก็จะมีเมล็ดนะครับผมซึ่งเมล็ดตัวนี้นะครับผมก็จะสามารถนำมาปลูกนะครับผมเอาหว่านลงดินแบบนี้นะครับผมแล้วก็มันก็จะขึ้นเองนะครับผมนะเราก็จะต้องรดน้ำดูแลนะครับผมนี่คือกระเจี๊ยบนะครับผมตามตามมาครับตามมาครับ แล้วก็ทุกคน นอกจากกระเจี๊ยบแบบนี้ก็มีกระเจี๊ยบอีกสายพันธุ์หนึ่งทุกคนดูนี่ครับมาตามมาครับ เป็นกระเจี๊ยบสีแดงนะครับผมกระเจี๊ยบสีแดงสายพันธุ์เดียวกับตระกูลสตรอเบอรี่หรือเบอร์รี่นะครับผมก่อนที่จะนำไปสกัดเป็นน้ำเนี่ยเราก็ต้องเก็บแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งพอแห้งเสร็จปุ๊บแล้วก็นำไปต้มนะครับผมเพื่อคั้นเอาน้ำมาดื่มกินน้ำจะเป็นสีแดงนะครับผมเราสามารถปรุงแต่งรสชาติของน้ำมันได้จะเอาเปรี้ยวหรือหวานขนาดไหนก็อยู่ที่เราเลยนะครับผมกระเจี๊ยบนะครับผมนี่ครับหลายๆคนน่าจะรู้จักและเคยกินไปทุกคนตามมาครับตามมาครับโอ้อันนี้ก็จะเป็นกองฟางนะครับผมนี่ครับน่าจะเอามาใช้ประโยชน์ในการนะครับผมปกคลุมแปลงผักนะครับผม แล้วก็ผักสวนครัวในนี้นะครับผมไปตามมา มีพืชพันธุ์หลากหลายนานาชนิดที่จะให้ทุกคนได้ชมกันนี่นะครับ โอ้โหตรงนี้ก็สามารถปลูกไม้ประดับได้ด้วยทุกคนนี่ สลับกันแล้วก็ ถั่วลายเสือทุกคนดูถั่วลายเสือจะมีสองฝั่งนะครับผมฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งนู้นด้วยนะครับผมทุกคนอ่าแต่ก็ลองซูมดูฝั่งนู้นนะครับผม โหสวยงามนะครับผม สวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็ดินดีด้วยอากาศก็สุดยอดนะครับผมทุกคนอันนี้ก็จะเป็นต้นมะกอกนะครับผมมะกอกชนิดนี้ยอดนิยมเอาไปกินกับลาบนะครับผมลาบอ่าลาบไทยลาบ อีสานนะครับผมจะมีรสชาติเปรี้ยวนี่ทุกคนยอดอ่อนนะครับผม นี่ครับกินได้ อือหือเปรี้ยวเปรี้ยวรวนเปรี้ยว อร่อยหอมปากทุกคนตามมาครับตามมาตามมานะครับ นี่ครับ ทุกคนดู เขาสวยฟ้าใสฝั่งขวามือผม นะครับทำเลดีมากแล้วก็ฝั่งนู้นทุกคนพระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับฝั่งนู้นนะครับผม ทุกคนจะมีภูเขาสองฝั่งนะครับผมที่หันหน้าประกบกันทั้งซ้ายและขวานะครับผมแล้วก็บ้านที่ดินจะอยู่ทำเลตรงกลางนะครับผมซึ่งเป็นทำเลที่ดีมากๆนะครับผมนี่ครับอย่างที่ผมเคยบอกต้นคลิปซึ่งเป็นพื้นที่ ที่ใฝ่ฝันในบ้านปลายชีวิตผมอยากจะมีพื้นที่แบบนี้นะครับผม นะ ถ้าอยู่แบบนี้ทุกคนสุขภาพจิตใจนี่ดีแน่ๆทุกคนอายุยืนนะครับนี่ครับ ไปตามมาครับทุกคนตามมาตามมา บ้านผาบ่องนะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับผมทุกคนก็จะเป็นขนุนแดงนะครับผมขนุนที่มีรสชาติดีแล้วก็มี ราคานะครับผมเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผมขนุนในแดงข้างในแดงส่วนใหญ่จะเราจะเคยเห็นและเคยกินแต่ข้างในที่เป็นสีเหลืองอันนี้เป็นสีแดงนะครับนี่ครับ ไปตามมาครับไปตามมา นี่ครับ บอกเลยว่า สวยงามมากทุกคนธรรมชาติจริงๆครับตรงนี้ทุกคนก็จะมีผักตำลึงด้วยนี่ครับขึ้นเองตามธรรมชาตินี่ครับ นี่ครับอือหือผักสวนครัวหลังบ้านครบเซตเลยนะครับผมนี่ครับอันนี้ก็เป็นกะเพราควายทุกคนที่มีความเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นนะครับผมเป็นเอกลักษณ์นะครับผมใส่เมนูคั่วแห้งไก่นะครับผมทุกคนตามมาครับตามมานี่ครับโอ้โห มีพริกด้วยมีพริกด้วยเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับ หลังบ้าน สวนผักของหัวหน้าโก้นะครับผมแทบไม่ต้องซื้อที่ตลาดนะครับผมนะครับผมเป็นห้างสรรพสินค้านะครับนะครับผมของผักสวนครัวที่ใกล้ๆนะครับผมสามารถมาเก็บได้นะครับผมมีให้เลือกมากมายตรงนี้ก็เป็นกล้วยด้วยทุกคน กล้วยน้ำว้านะครับผม ซึ่งออกผลแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่สุดยอดจริงๆทุกคนมาตามมาครับตามมาครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศตอนเย็นนะครับผมซ้ายมือนะครับผมทุกคนเห็นไหมก็จะเป็นสวนกระเจี๊ยบนะครับผมที่เมื่อสักครู่ที่ทุกคนเห็นตอนต้นคลิปนะครับทุกคนนี่ครับ มีความสูงนะครับผมโอ้โหถ้าสูงนี่น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบได้นะครับผมนี่ครับ เป็นดงกระเจี๊ยบนะครับผมดงกระเจี๊ยบนะครับนี่ สวยงามทุกคน ถัดมาก็จะเป็นต้นมะนาวทุกคนนี่ครับมะนาว มะนาวมะนาวทุกคนมะนาวต่างรุ่นมนุษย์ต่างดาวนี่ครับอันนี้ก็สุกกินได้แล้วนะครับผมถ้าเป็นในเมืองเชียงใหม่หรือกรุงเทพจะตกลูกหนึ่งสิบถึงยี่สิบบาทเลยนะครับผมมะนาวนะครับผมนี่ครับ โอ้โหเป็นการมาครั้งแรกของผมบ้านผาบ่องนะครับผมแล้วก็เป็นการมาที่ประทับใจและอดใจไม่ได้ที่จะให้ทุกคนได้รับชมบรรยากาศธรรมชาติของบ้านหัวหน้าโก้บ้านผาบ่องพร้อมๆกันตามอีกนะครับตามมาตามมายังไม่สิ้นสุดแค่นี้ทุกคนนี่ อยากจะบอกว่า ตรงเนี้ย ก็มีแปลงผักสวนครัวด้วยทุกคนตามมาครับตามมาครับตามมาครับตามมาเลยครับตามมา ตามมาครับตามมาครับ นี่ทุกคน หัวหน้าโก้ท่านก็จะปลูกผักสวนครัวตรงนี้ก็เป็นกระเทียมนะครับทุกคนนี่กระเทียม นี่ทุกคนเห็นไหมทำไมถึงเอาหญ้าฟางมาเอามาทำแบบนี้นี่เองนะครับทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งตามมาครับตามมานี่ มามาชมกันต่อครับสำหรับแปลงผักสวนครัวของหัวหน้าโก้นะครับผมเป็นผักออร์แกนิกปลอดสารพิษนะครับทุกคนนี่ครับ อือหือทุกคน ผมชอบมากนะครับผม ตรงนู้นทุกคนมานี่ มาตามมาตามมาตามมานี่ครับ ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับผมเพราะเพราะจะล้อมตะข่ายนะครับผมกันพวกสัตว์ปีกกันไก่กันสุนัขเข้าไปหรือนะครับผมสร้างความเสียหายข้างในนะครับผมตากล้องมาซูมใกล้ๆตรงนู้นก็จะมีผักคะน้านะครับผมดูจากสายตานะครับผมน้องตากล้องซูมไปนะครับผมอ่า เห็นไหมครับก็จะมีผักคะน้าผักกวางตุ้งนะครับผมแล้วก็กระเทียมนะครับผมหลักๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับมีต้นมะละกอด้วยนะครับผม ต้นมะละกอสายพันธุ์ดูจากสายตาน่าเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ทุกคนนะครับ มีรสชาติหวานนะครับผมทุกคนนี่ครับเป็นไงเป็นภาพที่หาชมได้ยากนะครับผม ผักสวนครัวหลังบ้านตรงนี้นะครับผมมีครบทุกอย่างให้ทุกคนเลือกนะครับผม มาทุกคน นอกจากนี้ทุกคนที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความชุ่มชื่นก็มักจะเจอกับผักกูดรู้จักผักกูดในป่าไหมครับตรงนี้มีนะครับผมซึ่งคาดไม่ถึงว่าจะมีผักกูดขึ้นแต่ก็มีขึ้นจริงๆนี่ครับทุกคน นี่ครับ ผักกูดเขียวชอุ่มชุ่มด้วยน้ำนี่ครับธรรมชาติจริงๆครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวเก็บยอดให้ดูทุกคน นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างยอดอ่อนของผักกูดนะครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับผักกูดที่ขึ้นตามในป่านะครับผมนี่ครับแต่ถ้ามีผักกูดมันจะมีผักหนามชนิดหนึ่งนะครับผมขึ้นคู่กันแต่ที่นี่ไม่มีผักหนามนะครับผม ชุ่มชื่นจริงๆทุกคนนี่ครับผักกูดนี่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่ชุ่มชื่นนะครับผมด้วยน้ำแบบนี้นะครับผมนี่ครับเมนูอะไรดีเอ่ยผัดน้ำมันหอยนะครับผมอร่อยดีป้าตามมาครับตามมาตามมาครับผมตามมาครับตามมาครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะ หยุดนิ่งและให้ทุกคนฟังเสียง ได้ยินเสียงไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ ต้นของเสียงที่เกิดขึ้นมันคือเสียงของน้ำตกนะครับผมไปตามไปดูกันทุกคนตามมาครับตามมาตามมาดูกันครับ โอ้ เดินถัดจากตรงนี้ก็จะเป็นความร่มรื่นนะครับผมที่อยู่ติดกับลำน้ำนะครับผมลำน้ำฝายชะลอน้ำผาบ่องไปทุกคนตามมาครับตามมา ทางเดินก็จะเต็มไปด้วยก้อนหินนะครับผมก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังทุกคนตามมาครับตามมานะทุกคน โอ้โหนี่ อันนี้ก็จะเป็นร่องน้ำที่แยกตัวออกมาจากฝายนะครับผมฝายผาบ่องนะครับทุกคนตามมาครับ ตามมาครับ โอ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับตามมาตามมาตามมาครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผมเข้าที่จะเข้าไปดูได้ใกล้ชิดได้สัมผัสนะครับผมอารมณ์เหมือนทะเลแปซิฟิกยังไงอย่างนั้นเลยทุกคนนี่ครับมีน้ำไหลแล้วก็กว้างใหญ่นะครับผมป้าตามมาตามมา ตามมาครับตามมาครับ นี่ครับ โอ้ สามารถเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมได้เลยตรงนี้นะครับผม สุดยอดจริงๆทุกคนผมชอบจริงๆนะครับผมทุกคนส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นสะเดานะครับนะครับเออไม่ใช่สะเดามะกอกมะกอกโทษที ใบก็มีความแอบคล้ายสะเดาเหมือนกันนะครับผมทุกคนไปตามมาตามมา ตามมาครับตามมาครับ นี่ครับเราก็จะเดินขึ้นบันไดอันนี้ก็จะเป็นกล่องแกเบียนนะครับผมไป มีความแข็งแรงมากทุกคน โอเคครับ ตามมาครับตามมาครับทุกคน โอ้โหทุกคน เป็นภาพที่สวยงามมากทุกคนครับ นี่ครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศความสวยงามของตรงนี้อย่างสามร้อยหกสิบองศานะครับผมมองไกลๆตรงนู้นก็จะมีภูเขาด้วยทุกคน มีภูเขาถัดลงมาก็เป็นป่าไม้นะครับผมแล้วก็สิ้นสุดด้วยลำน้ำฝายบ้านผาบ่องนี่ทุกคน ซูมดูใกล้ๆครับ ดูให้เต็มตาเลย เป็นไงครับทุกคน เป็นภาพธรรมชาติที่สวยงามและประทับใจมากๆทุกคนผมชอบจริงๆนะครับนี่ถ้าช่วงฤดูร้อนไม่มีที่ท่องเที่ยวผมจะมาเที่ยวที่นี่นะครับผมนะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับผมหลายๆที่ของที่นี่นะครับผมนะครับ เป็นการมาครั้งแรกที่ประทับใจนะครับผมผมชื่นชอบบรรยากาศที่นี่มากบ้านผาบ่องนะครับผมนี่ครับโอ้โห ธรรมชาติจริงๆทุกคนนี่ครับ นะเป็นไงครับทุกคน หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนนี่ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าซูมดูให้ชัดเจนเต็มตาจุใจกับธรรมชาติของที่นี่นะครับทุกคนนะ โอ้โห นี่ โอเคครับผมผมจ่าโอพาชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์ผมขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณครับ